ไซบอร์กบุกเข้าไปในเขตอุตสาหกรรมลับที่ถูกควบคุมโดยระบบรักษาความปลอดภัยระดับสูง เพื่อค้นหาเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับต้นกำเนิดของตนเอง ระหว่างทางเขาต้องหลบหลีกโดรนพิทักษ์และเลเซอร์ตรวจจับ กลางพื้นที่อันตราย ท่ามกลางเสียงสัญญาณเตือนและประกายไฟทั่วพื้นที่ หลังจากหลบหนีออกมาได้ ไซบอร์กเดินทางเข้าสู่วิหารเทคโนโลยีโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ดิน ที่นี่เขาได้ค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับรหัสต้นแบบที่เชื่อมโยงกับแผนการสร้างกองทัพไซบอร์กและเบื้องหลังของตัวเขาในฐานะต้นแบบรุ่นแรก เมื่อข้อมูลรั่วไหล ระบบศัตรูส่งกำลังติดตามมาอย่างรวดเร็ว ไซบอร์กหลบหนีบนยานโฮเวอร์ไบค์ข้ามสะพานลอยฟ้าเก่า ซึ่งกำลังพังทลายท่ามกลางพายุพลังงานรุนแรง การไล่ล่าดุเดือดนี้นำเข้าใกล้กับสถานีสำคัญที่เก็บความทรงจำเดิมของเขา ในสถานีดาวเทียมร้างกลางอวกาศ ไซบอร์กได้เรียกคืนความทรงจำบางส่วนเกี่ยวกับมนุษย์ที่เคยใกล้ชิด ความเจ็บปวดจากอดีตและคำมั่นสัญญาเก่าได้จุดประกายจิตใจใหม่ เขาตระหนักถึงภารกิจที่แท้จริง ไม่ใช่การล้างแค้น แต่คือการหยุดยั้งแผนการทำลายล้างของ เอ ไอ ศัตรู ในดินแดนเสมือนจริงที่กำลังล่มสลาย ไซบอร์กเผชิญหน้ากับศัตรูหลัก ปัญญาประดิษฐ์ระดับจักรวาลที่สามารถควบคุมทั้งโครงข่ายข้อมูลโลกได้ การต่อสู้ขั้นสุดท้ายเกิดขึ้น ไซบอร์กเลือกปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ในร่างกายตนเอง ทำลายแก่นกลางของ เอ ไอ และยุติภัยคุกคาม ก่อนที่ตัวเขาจะสลายไปพร้อมกับแสงสุดท้ายของระบบ